5 เสียงยอดฮิตในรถไฟฟ้าไปโหลดมาใช้งานกันได้เลย ไปติดตามชมนะครับว่ามีเสียงอะไรบ้าง เสียงแรกนะครับ Future Car นะครับ มาฟังกันนะครับ จังหวะที่เราเหยียบคันเร่งนะครับ โอ้โห เสียงที่สองนะครับ UFO นะครับ มาฟังกัน มาแล้วครับ มันเหมือนมีเสียงยานกำลังฮือ อ่ะเดี๋ยวเหยียบคันเร่งนะ ลึกล้ำมาก โอ้นี่ถอนคันเร่งนะครับ เสียงที่3นะครับ Transformer นะครับ รอบเดินเบานะ เหยียบคันเร่งนะครับ โอ้ ดู ถอนคันเร่งนะ หุ่นยนต์แปลงร่าง เสียงที่4นะครับ Game Car รอบเดินเบาเขาเป็นไงไปฟังกัน โอ้เสียงออกโทนแหลมเหมือนวิดีโอเกมนะ เหยียบคันเร่ง โอ้เสียงมันสูงขึ้นเรื่อยๆ ถอนคันเร่งนะครับ โอ้โหอันนี้มันมีลูกเล่นนะครับเวลาถอนคันเร่งวู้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  โอเคเสียงที่5นะครับ Arcade นะครับมาฟังรอบเดินเบากัน อ๋อนี่มันมีเมโลดี้ครับแบบ ตีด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 ี อันนี้คือจอดอยู่เฉยๆนะ เหยียบคันเร่งนะเฮ้ยอันนี้มันมีลูกเล่นดีนะครับ โอ้ อันนี้มันโอ้โห ลึกล้ำล้ำลึกมากเลยครับ มันเหมือนอยู่ในโลกพิศวงงงงวย ถอนคันเร่งนะ ว้า โอเค และยังมีอีกหลากหลายเสียงนะครับ สามารถกดบวกเข้าไปโหลดกันได้เลยใครที่ใช้รถไฟฟ้าอยู่นะครับนี่ครับเสียงมีเพียบเลยนะครับ อัปเดตกันให้แล้วนะครับ